อ่า
เมื่อกี้เราพยายามโทรหาเจโตแต่มันไม่รับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นิดนึง
อ่าฮะ
เดี๋ยวตอนหัวแอนวิ่งเข้ามาก่อนในซีน วิ่งมานิดนึงแล้วแอนก็เหมือนกับปรับปรับโหมดตัวเองแล้วก็เปลี่ยนเป็นค่อยๆช้าลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นเดิน
ค่ะ โอเค
เราเน้นที่ความเครียดของแอนมากกว่าแอนก็เดินแล้วเขาก็โรนินตาม แต่เจโตมันยังไม่รู้ที่เราจะอัปเดตเดี๋ยวแอนเดินไปแล้วบอกเจโตให้เราด้วยนะทำหน้าที่แทนเราหน่อย
โอเค โอเค แล้วเคนทำอะไรอ่ะ
นะเดี๋ยวเราจะนั่งกินกาแฟ
<laughs> ไอ้เยิน ตัวมากำกับเราว่า เดี๋ยวเราอ่ะจะต้องวิ่งวิ่งเหยาะๆเข้ามาต่อเนื่องจากข้างนอก พอเข้ามาได้นิดนึงอ่ะเราก็ค่อยเดินเดินช้าๆแล้วก็เข้าไปทางนี้แล้วก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากเน้นความเครียดของเรา
โอเค
เขาบอกให้เราอ่ะมาบอกผู้กำกับให้ผู้กำกับมากำกับเราอีกที
โอเค
อ่ะแล้วอาเกโตจะให้ทำอะไรไหนบอกเด้
แล้วเจโตจะต้องกำกับให้พี่แอนกำกับ แล้วเจโตจะเล่นกำกับได้ยังไงต่อเหรอครับ
อ่ะแล้วเจโตอยากให้แอนทำอะไรคะฉากนี้สรุป
วิ่งก่อนครับ วิ่งตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
เห็นไหมคนละเรื่อง <laughs> ไหวไหมเนี่ยพอมา